ไปเบิ่งอีกหนึ่งโครงการนะครับ ทางจังหวัดสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนครก็ได้มีการจัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่นะครับ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสนะครับ เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรตินะครับ เขาบอกว่ามี 4 หน่วย 4 ภาคนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ 70 พรรษา ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 เมษายน 2568 นะครับ ที่โดมหอประชุมโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครครับ
ค่ะ
นายชูศักดิ์ รู้ยิ่งนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับ โดยเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่นะครับ หรือว่าแมมโมแกรมนะครับ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาค เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ พร้อมการตรวจเยี่ยมดำเนินงานที่โดมหอประชุมโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งจัดขึ้น 21 ฮอด 22 เมษายน ตามที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มูลนิธิกาญจนบารมีครับ จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีนะครับ กลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาค เพื่อรณรงค์ให้สตรีที่อยู่ห่างไกล มีปัจจัยเสี่ยงต่อการป่วยด้วยมะเร็งเต้านมได้รับการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมเริ่มแรก ด้วยการเอ็กซเรย์เต้านมแบบแมมโมแกรมนี่แหละนะครับ
ค่ะ ซึ่งการเอ็กซเรย์เต้านมแบบนี้นะคะ บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ มีการจัดหน่วยเคลื่อนที่ออกรณรงค์ให้สุขศึกษา ออกไปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องกันมะเร็งเต้านม ตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะ เอ็กซเรย์เต้านม สำหรับผู้ใดที่มีปัจจัยเสี่ยง ถ้าหากเจอว่าเป็นมะเร็งก็สิได้ส่งต่อให้ไปรับการรักษา โดยในปี พ.ศ. 2568 ค่ะ มูลนิธิได้จัดโครงการคัดกรองมะเร็งนรีเวชไปพร้อมกับโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ร่วมกับโรงพยาบาลสกลนคร สาธารณสุขอำเภอเมืองสกลนคร ร่วมกันจัดกิจกรรม โดยได้รับความอนุเคราะห์สถานที่นะคะ เป็นโดมหอประชุม โรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยา อำเภอเมืองสกลนคร และระบบไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองสกลนครค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ นะคะ เพื่อผู้หญิงค่ะ นี่ละโรคมะเร็งเต้านม แล้วก็เพิ่นคัดกรองมะเร็งนรีเวชไปนำกันพร้อม
ครับ